เฮ้ยทำไมหล่อ เฮ้ยทำไมหล่อจังอะ เฮ้ยทำไมหล่ออะ
โซมมาก
ทำไมหล่อจังอะลูกมาร่วมเฟรมหน่อยแล้ว อีจะเก็บไว้อีจะเก็บไว้เป็นประวัติการ ไปไหน ไปไหนอะ จะหนีพ่อหนีแม่ไปไหนอะ
ละ ละ
ไม่ยังไม่เหมือนเด็กใจแตกที่จะหนีออกจากบ้านอ่ะ เอาละ
ละมานี่เนาะ ละมา
นี่
จะไปกินนะ ดูดิ
ไม่สนอะไรทั้งนั้นหรอก
ฉันตื่นแล้ว
เอ๋ ว่าไงคะ เข้าไปหาหนูยังไงเนี่ย เข้าไปหาหนูยังไงเนี่ย